ไปกินข้าวกันไหม
อ๋อไปเลยดูฟังแป๊บนึง
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดเลย
ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิด Google Sheet สร้างหัวคอลัมน์จำนวน 4 คอลัมน์ ประกอบด้วยวันที่ ประเภทค่าใช้จ่ายจำนวนเงิน และรายละเอียด จากนั้นเราจะใส่สูตร if ที่ช่องคอลัมน์ ประเภทค่าใช้จ่าย สูตร if คือสูตรที่เราไว้ใช้ใส่กำหนดเงื่อนไข โดยเราจะกำหนดว่าถ้าเราใส่จำนวนเงินมีเครื่องหมาย ลบนำหน้าตัวเลขจะเท่ากับรายจ่าย ให้เพื่อนๆพิมพ์เท่ากับ if เปิดวงเล็บ จากนั้นกำหนดเงื่อนไขว่าถ้าจำนวนเงินน้อยกว่า0คั่นด้วยลูกน้ำ ถ้าใช่ให้แสดงผลว่ารายจ่าย คั่นด้วยลูกน้ำ ถ้าไม่ใช่ให้แสดงผลว่ารายรับ กด Ctrl Shift Enter เพื่อให้สูตรมีผลกับทุกบรรทัด เป็นอันเสร็จเป็นหนึ่งกลุ่มทีนี้จะเห็นได้ว่าพอมีช่องว่าง สูตรจะอ่านค่าเป็นรายรับ เพื่อเพิ่มความงาน High End เราจะมาเพิ่มเงื่อนไขในกรณีมีช่องว่างกัน เลือกเซลล์ว่างๆไกลๆที่เดิมเลย จากนั้นพิมพ์เท่ากับ if วงเล็บเปิดกำหนดเงื่อนไขว่าถ้าจำนวนเงินเท่ากับช่องว่าง คั่นด้วยลูกน้ำ ถ้าใช่ให้แสดงผลว่าช่องว่าง คั่นด้วยลูกน้ำ ถ้าไม่ใช่ให้แสดงผลว่ารายรับ วงเล็บปิด จากนั้นคัดลอกสูตรนี้ไปวางใน if ตัวแรกเลย โดยใส่แทนที่ในส่วนของการแสดงผลถ้าไม่ใช่ให้แสดงผลว่ารายรับ ถัดมาเราจะทำการ